สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับผม INfinaTi Boss นะสำหรับวันนี้นะครับผมก็อยู่ในเกม Dragon Raja เหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมานะครับบอกแนวทางนะครับในการยัดออฟสวมใส่กันนะครับว่า Soul Dancer เนี่ยควรเน้นออปชันอะไรดีนะครับประมาณนั้นก็คือมันจะเน้นประมาณ 3-4 อย่างแหละนะครับไม่เยอะนะครับประมาณนั้นถามว่าอันอื่นเนี่ย ยัดได้ไหมก็ยัดได้นะครับประมาณนั้นเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาอธิบายกันนะครับว่าเราควรยัดตัวของออปชันอะไรดีนะครับประมาณนั้นเนาะครับตอนนี้ผมก็เข้ามาสู่หน้าข้อมูลออปชันหลักแล้วนะครับก็คือออปชันนะครับด้วยความที่ Soul Dancer เนี่ยนะครับเป็นอาชีพที่ตีเป็นความเสียหายเวทใช่ไหมนะครับก็คือเราต้องมาดูนะครับว่าออปชันอะไรที่มันสามารถเสริมความเสียหายเวทเข้ามาบ้างนะครับประมาณนั้นก็คืออันแรกเลยก็คือที่ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆเน้นนะครับก็คือจะเป็นตัวของโจมตี M นะครับถามว่าทำไมต้องเป็นโจมตี M พี่ก็คือโจมตี M เนี่ยนะครับถ้าเกิดเรามาดูข้อมูลมันดีๆเนี่ยนะครับเราจะเจอนะครับมันบอกว่ามันจะเพิ่ม damage เวทนะครับที่ทำได้แล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์การรักษานะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนนะครับว่าทำไมถึงต้องเพิ่ม M นะครับสำหรับใครที่ เล่นนะครับ Soul Dancer นะครับอาชีพนี้เนี่ยนะครับมันจะเจอปัญหาอย่างเดียวเลยคือมันฮิวไม่แรงใช่ไหมนะครับถามว่าทำยังไงถึงจะฮิวแรงนะครับก็คือมันจะมี2ออปชันที่แนะนำนะครับที่มันจะให้เราเนี่ยเพิ่มแล้วก็สามารถนะครับใช้ตัวของเอฟเฟกต์ฮิวเนี่ยได้แรงขึ้นนะครับก็คือจะเป็นตัวของโจมตี M นะครับโจมตี M เนี่ยเพื่อนๆสังเกตจากตรงนี้ได้เลยนะครับนะก็คือมันจะบอกว่าเพิ่มเอฟเฟกต์การรักษาของ Soul Dancer นะครับแล้วคราวนี้มันจะมีอีกอันนึงนะครับก็คือลด cooldown skill ใช่ไหมครับแล้วมันก็จะช่วยเพิ่มเอฟเฟกต์การรักษาเช่นเดียวกันนะครับนี่แหละนะครับมันจะเพิ่มประมาณแค่ 2-3 อย่างจริงๆสำหรับ Soul Dancer นะครับซึ่งนะครับออปชันที่ผมแนะนำให้เพิ่มเลยนะครับเอาหลักๆเลยนะครับก็จะเป็นตัวของโจมตี M นะครับโจมตี M เนี่ย86นะครับโจมตี M อย่างน้อยต้อง 40,000นะครับประมาณนั้นก็น่าจะเป็นค่ามาตรฐานนั่นแหละเท่าที่ผมสังเกตมานะครับก็คือเอาสักประมาณ 40,000นะครับประมาณนั้นก็น่าจะเป็นมาตรฐานของมันแล้วนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยผม 38,000 อยู่นะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยนะครับสร้างตัวของยานพาหนะเท่าไหร่นะครับยานพาหนะผมมีไม่ถึง 7 อันเลยด้วยซ้ำนะครับหรือถึงอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับยังไม่ได้นับเลยนะครับก็คือยานพาหนะเนี่ยนะครับเมื่อเราสร้างขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเราจะได้ตัวของกายภาพกับโจมตี M มานะครับประมาณนั้นค่อนข้างเยอะเลยนะถามว่าโจมตี M เนี่ยเพิ่มจากจุดไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังทีหลังนะครับประมาณนั้นต่อมานะครับ stat ที่เราควรเน้นอีกรอบหนึ่งเลยนะครับก็คือ Soul Dancer ของเราเนี่ยนะครับ Soul Dancer เนี่ยมันเป็นอาชีพที่ตีเป็นธาตุน้ำใช่ไหมนะครับ ออปชันที่เราต้องเน้นอีกออปชันหนึ่งก็คือธาตุน้ำครับถามว่าทำไมเน้นธาตุน้ำเพราะว่าธาตุน้ำเนี่ยมันจะช่วยเสริมนะครับให้ skill ของเราเนี่ยตีแรงขึ้นนะครับถ้าเกิดเรามาอ่านดีๆเนี่ยมันบอกว่านะครับมันจะเพิ่มนะครับ damage ธาตุน้ำเนี่ยนะครับมันจะติดอยู่ใน skill นะครับ Soul Dancer มีคุณสมบัติเป็นธาตุน้ำเป็นหลักนะครับหรือว่าเพิ่มการโจมตีธาตุน้ำนะครับของ damage skill ได้นะครับก็คือมันจะไม่เพิ่มตัวของ damage เวทนะไอตัวของธาตุน้ำเนี่ยนะครับมันจะทำให้ skill ของเราเนี่ยทั้งหมดเนี่ยแรงขึ้นนะครับประมาณนั้นนะก็คือไม่รู้ว่าทั้งหมดหรือเปล่านะมันบอกว่า skill ก็น่าจะ skill ทั้งหมดของเรานี่แหละแรงขึ้นนะครับประมาณนั้นก็คือเน้นธาตุน้ำเนี่ยเป็นหลักนะครับประมาณนั้น ต่อมานะครับค่า stack ที่เราควรเน้นอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นตัวของ 4 option ย่อยนะครับประมาณนั้นก็คือจะเป็นตัวของ AP นะครับ critical ลด cooldown นะครับแล้วก็ตัวของโจมตีย้ำนะครับนะถามว่าโจมตีย้ำนี่คืออะไรนะครับโจมตีย้ำเนี่ยก็คือนะครับถ้าเกิดเราไปดูข้อมูลตรงนี้ที่มันบอกนะครับมันบอกว่าน้ำแข็งโทสะนะครับเมื่อเรามีตัวของโจมตีย้ำเยอะนะครับตัวของโทสะน้ำแข็งเนี่ยนะครับมันก็จะมีโอกาสเกิดโทสะเยอะมากขึ้นนะครับถามว่าโทสะน้ำแข็งคืออะไรอันนี้คือก็น่าจะรู้กันแล้วไหมนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับโทสะน้ำแข็งก็คือ skill นี้นะครับนะโทสะน้ำแข็งนะมันก็คือ skill ตัวนี้นะครับนี่นะครับหลายคนอาจงงว่าเฮ้ยแล้วไอ้รูปแบบนี้มันอยู่ตรงไหนก็มันอยู่ตรงนี้ไงครับมันก็อยู่กดไอ้ปุ่มตีธรรมดานี่แหละนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะน้ำแข็งโทสะคืออะไรก็คือไอ้ท่าโจมตีธรรมดาของเรานี่แหละนะครับเนี่ยไอ้ท่านี้นะครับมันจะเพิ่มตัวของมันจะเพิ่มอัตราน้ำแข็งโทสะเพิ่มขึ้นมานะครับอย่างเช่นเรากดตี1ครั้งมันอาจจะเบิ้ลนะครับประมาณนั้นนะไป 3-4 ครั้งอะไรประมาณนั้นแล้วก็มันจะเพิ่มนะครับ damage ด้วยนะก็คือมันจะเพิ่ม damage เพิ่มขึ้นนั่นแหละแล้วก็ โจมตีย้ำเนี่ยนะครับมันจะทำให้ตัวของการโจมตีธรรมดาของเราเนี่ยมีโอกาสติดเบิ้ลนะครับเท่าที่ผมสังเกตมานะครับบางทีมันหลุด2บ้างบางทีมันมา3บ้างอันนี้คือเป็นการสังเกตของผมเองนะของคนอื่นคิดยังไงอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะอันนี้คือเป็นจากการที่ผมสังเกตของผมเองนะครับประมาณนั้นก็คือผมตีเนี่ยบางทีมันก็มาประมาณ1ครั้งบ้าง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้งอะไรก็ว่ากันไปนะครับประมาณนั้นเนาะ ก็คือ stack ที่เราควรเน้นอีก stack หนึ่งนะครับก็คือโจมตีย้ำนะครับอันนี้คือโซนเดนเซอร์เนี่ยควรเน้นเลยนะครับเอาสักประมาณ 20,000 ขึ้นก็โอเคแล้วนะครับประมาณนั้นเนาะประมาณ 20,000 ขึ้น 25,000 อะไรก็ว่ากันไปนะครับสำหรับโจมตีย้ำถามว่า critical AP แล้วก็ตัวของลด cooldown เนี่ยจำเป็นไหมตัวถ้าจะเอาเป็นตัวของ option หลักจริงๆนะเอาแบบหลักๆเลยนะครับก็คือจะเป็นโจมตี M อันนี้ควรเน้นก็คือโจมตี M เนี่ยต้องมากกว่า stack อื่นนะครับแล้วก็โจมตีที่เป็นธาตุน้ำนะครับแล้วก็จะเป็นตัวของลด cooldown โจมตีย้ำ critical นะครับประมาณนั้นนะถามว่า AP เน้นได้ไหม AP ก็เน้นได้นะครับเพราะว่า AP เนี่ย มันคือตัวของค่าเจาะเกราะใช่ไหมนะครับ AP เท่าที่ผมไป หาข้อมูลมานะครับในเกมนี้มันเป็นค่าเจาะเกราะนะประมาณนั้นสำหรับ AP นะครับก็คือถามว่าค่าเจาะเกราะเนี่ยได้ไหมก็ได้นะครับแต่ว่าผมมองว่ามันน่าจะเอาไว้ใช้คุ้มกับพวกบอสบอนพวกอะไรพวกนี้นะครับที่ว่ามันจะเป็นบอสที่มีพวกพลังป้องกันเยอะๆนะครับก็คือมันน่าจะคุ้มแหละแล้วก็เอาไว้ตีคนด้วยนะครับประมาณนั้นเนาะสำหรับโซแดนเซอร์นะครับเอาสรุปเลยนะสรุปเลยนะครับโซแดนเซอร์เนี่ยที่เราควรเน้นนะครับก็จะเป็นตัวของโจมตี M ต้องเยอะมากกว่า stack อื่นนะครับต่อมาก็จะเป็นตัวของธาตุน้ำนะครับต้องมากกว่า stack อื่นเช่นเดียวกันนะครับต่อมามากกว่า4 stack ที่ผมยกตัวอย่างนะครับอย่าง4 stack ที่ผมยกตัวอย่างมีอะไรบ้างนะครับก็คือจะเป็นตัวของ AP Critical โจมตีย้ำแล้วก็ลด cooldown นี่คือ4 stack ที่ผมยกตัวอย่างออกมาที่เป็น4 stack ย่อยนะครับที่มันยังพอหาง่ายมากนะครับก็คือนี่เลยนะครับลด cooldown ต้องเยอะมากกว่าอื่นนะครับนะลด cooldown ต้องเยอะมากกว่าอื่นอันนี้ต้องจำไว้นะลด cooldown ต้องเยอะกว่านะครับเพราะว่ามันช่วยนะครับเอฟเฟกต์รักษาด้วยนะครับต่อมาที่เยอะรองลงมาอันนี้ผมแนะนำให้เป็นโจมตีย้ำนะแต่ว่าโจมตีย้ำเนี่ยผมแบบดึงออกไปนะครับประมาณนั้นผมดึงออกไปใส่ตัวของโจมตี M นะครับประมาณนั้นมันก็เลยให้หายขาดๆเกินๆนะครับประมาณนั้น AP มันก็เลยเยอะกว่านะครับประมาณนั้นไม่เป็นไรเนาะนะครับประมาณนั้น ต่อมานะครับส่วนค่าพลังป้องกันอันนี้คือผมแนะนำนะครับค่าพลังป้องกันที่เราควรเน้นนะครับ ค่าป้องกัน M เนี่ยเราไม่ต้องเน้นก็ได้นะครับเพราะว่าเราแบบไม่ชอบไป ส่วนมากนะครับเราลง PVP อะไรเงี้ยนะครับส่วนมากเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยเจอพวกโซแดนเซอร์กันเองไม่มากนะครับที่เราเจอเนี่ยนะครับส่วนมากเนี่ยจะเป็นตัวของมูราสามะนะครับมูราสามะเนี่ยเป็นอาชีพโจมตีธาตุไฟนะครับส่วนพลังป้องกันธาตุเนี่ยนะครับพลังป้องกันธาตุเนี่ยผมแนะนำเพื่อนๆให้เน้นนะครับอัพป้องกันธาตุไฟเป็นหลักนะครับเพราะอะไรหนึ่งเลยมูราสามะมันไม่ถูกกับโซแดนเซอร์อยู่แล้วมันเจอเรามันก็ใส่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 อย่างเดียวนะครับประมาณนั้นก็พลังป้องกันธาตุผมแนะนำให้เป็นพลังป้องกันไฟนะครับส่วนรองลงมาก็จะเป็นดินก็คือ assassin ใช่ไหมเพราะ assassin มันก็ตีแรงของมันอยู่แล้วนะครับต่อมาก็จะเป็นน้ำแล้วก็ลมก็คือน้ำเนี่ยอาจจะป้องกันน้อยกว่าเพื่อนหน่อยอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าโซแดนเซอร์ด้วยกันเองเนี่ยมันมี heal มันมีอะไรนะมันก็ต้องวัดฝีมือแล้วว่าใครโหดกว่ากันนะประมาณนั้นนะครับรองลงมาก็จะเป็นตัวของโจมตีธาตุลมก็คือฟอลคอนนั่นเองคือพลังป้องกันที่เราต้องเน้นให้มันสูงมากที่สุดอ่ะผมแนะนำให้เป็นพลังป้องกันธาตุไฟนะประมาณนั้นนะครับต่อมานะครับถามว่าพลังป้องกันเวทกับป้องกันกายภาพเนี่ยควรเน้นอันไหนดีนะครับส่วนตัวผมแล้วเนี่ยมันเลือกไม่ได้นะเพราะว่า ไอตัวของพลังป้องกัน M เนี่ยมันจะได้มาจากยานพาหนะกับตัวของการอัปเกรดต่างๆนะครับไอพวกนี้มันจะได้มานะครับก็คือมันเลือกไม่ได้จริงๆนะครับถามว่า ถ้าเกิดเราไปเจอในของสวมใส่อะไรอย่างเงี้ยนะครับพลังป้องกันที่เราควรเน้นผมแนะนำให้เป็นพลังป้องกันกายภาพนะครับเพราะอะไรหนึ่งไฟเตอร์บอทมาแล้วนะครับมูราสมะมาแล้ว โดนลุมอย่างนี้เรียบร้อยแน่นอนครับกายภาพ <laughs> กันไม่ไหวนะครับตายด้วยความที่ไอ้2อาชีพนี้ตัวทองแม่งโคตรนานเลยนะครับโอ้โหตีกว่าจะตายนะครับเราตายก่อนแน่นอนนะครับประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะโอเคนะส่วน stack นะครับสรุปเลยนะครับ option นะครับที่แนะนำให้ใส่นะครับก็จะเป็นตัวของโจมตี M ต้องมากกว่า stack อื่นนะครับแล้วก็ธาตุน้ำต้องมากกว่า stack อื่นเช่นเดียวกันนะครับส่วน option 4 stack ที่ผมยกตัวอย่างออกมาก็จะเป็นตัวของ ลด cooldown นะครับตัวของโจมตีย้ำ critical แล้วก็ AP ลด cooldown ต้องมากกว่าอื่นรองลงมาก็จะเป็นตัวของโจมตีย้ำแล้วก็ตัวของ AP แล้วก็ critical นะครับประมาณนั้นถามว่าต้าน critical อัพได้ไหมอัพได้นะครับผมแต่ว่า มันนะครับหาค่อนข้างยากเลยทีเดียวที่มัน stack เต็มๆนะครับประมาณนั้นเนาะเดี๋ยวผมจะมาเสริมอีกนิดนึงนะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับสวมใส่ของเรานะครับก็คือจะเป็นไอตัวนี้นะครับนี่เลยอุปกรณ์สวมใส่ของเรานะครับก็คือจะเป็นไอ้พวกนี้แหละนะครับว่าอุปกรณ์สวมใส่ของเราไอ้พวกนี้เนี่ย มันควรเน้น stack อะไรดีนะครับประมาณนั้นก็คือส่วนมากเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับให้เพื่อนๆเนี่ย เน้นนะครับ stack อะไรก็ได้นะครับที่มันเป็นตัวของโจมตี M ป้องกัน M ป้องกันกายภาพโจมตีกายภาพอย่าไปใส่นะป้องกันกายภาพโจมตีธาตุน้ำแล้วก็ป้องกันธาตุอื่นๆผมแนะนำให้เป็นแบบนี้แล้วก็จะเป็นตัวของ อีก stack หนึ่งนะครับก็จะเป็นพวก ปัญญาสังเกตกายว่องไวนะครับไอ้พวกนี้เนี่ยเราก็ต้องเน้นเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าไอ้ stack พวกไอ้พวกกายปัญญาว่องไวอะไรพวกนี้เนี่ยนี่เลยไอ้พวกนี้เนี่ยนะครับมันบวก stack มาเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญญาเนี่ยนะครับเพิ่ม HP 120 จุดใช่ไหมแล้วก็พลังเวท 5 จุดอะไรพวกนี้นะครับก็คือ stack หนึ่งเนี่ยมันเพิ่มความสามารถได้เยอะนะครับกับไอ้พวกนี้ประมาณนั้นนะเท่าที่ผมเข้าใจนะประมาณนั้นนะก็คือตรงนี้เนี่ยควรเน้นอะไรดีโจมตีย้ำได้ไหมพี่ AP ได้ไหมลด cooldown ได้ไหมหรือ critical ได้ไหมได้ครับแต่ว่าผมแนะนำเนี่ยให้ใส่ไอ้พวกนี้เนี่ยน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าไอ้4 stack ที่ผมยกตัวอย่างมาไอ้ที่ผมโจมตีย้ำนะครับลด cooldown AP แล้วก็ critical อ่ะไอ้4 stack เนี่ยนะครับมันหาง่ายมากๆเลยนะครับมันหาง่ายจริงๆไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดอะไรก็ตามเจอหมดนะครับก็คือ สำหรับตัวของอุปกรณ์สวมใส่พวกนี้เนี่ยผมแนะนำอย่างนี้เลยนะครับให้เราเนี่ยครับยัด option ที่เป็นธาตุน้ำนะครับโจมตี M ป้องกัน M ป้องกันกายภาพแล้วก็ตัวของ ลด cooldown นะครับบ้างนิดหน่อยนะครับประมาณนั้นนะแล้วก็ป้องกันธาตุต่างๆสำหรับ option ในอุปกรณ์สวมใส่ผมแนะนำให้เป็นแบบนี้นะครับถามว่าทำไมอีกนะครับก็คือไอ้พวก stack ลด cooldown stack ไอ4 stack ที่ผมยกตัวอย่างออกมาน่ะมันหาง่ายนะครับมันแค่เราอัปเกรดอันใดอันหนึ่งอ่ะมันก็ขึ้นแล้วนะครับประมาณนั้นเนาะประมาณนั้นถามว่าลด cooldown สามารถใส่ได้ไหมถ้าเกิดเป็นสีส้มก็ใส่ไปเลยนะครับถ้าเกิดมันเพิ่มคะแนนเยอะเนี่ยอย่างชุดนี้เนี่ยครับ อย่างชุดนี้เนี่ยปัญญากับกายนะครับปัญญากับกายของผม32นะครับปกติแล้วเนี่ยไอ้ที่มันเยอะสุดเท่าที่ผมเคยเจอนะครับปัญญากับกายเนี่ยมันสูงสุดประมาณ33นะครับในระดับ80นะครับมันสูงสุดระดับ33หรือว่ามากกว่านั้นอันนี้ผมไม่รู้เพราะผมไม่เคยได้นะมันสูงสุด33ดังนั้นไอ้ปัญญาเนี่ยมันยังหายไป1แต้มนะครับคราวเนี้ยไอ้ต้าน critical อ่ะมันก็เลยเยอะกว่านะครับแต่ถ้าเกิดตัวของปัญญากับกายเนี่ยเป็น33ตัวของต้าน critical ใส่ปุ๊บตัวของคะแนนจะลดทันทีนะครับนี่แหละคือข้อเสียนะครับแต่ถ้าเกิดไอ้พวกกายปัญญาของเราเนี่ยยังเป็น32อยู่ก็ถ้าเกิดเจอพวกต้าน critical หรือว่าเจอพวกอย่าง ต้าน critical AP ไอ4 stack ที่ผมยกตัวอย่างออกมานั่นแหละนะครับก็ยัดไปเลยนะครับประมาณนั้นแล้วก็ถ้าเกิดเจอพวกกายปัญญาสังเกตว่องไวอะไรพวกนี้ที่มันเป็นประมาณ33ขึ้นไปนะครับก็ให้เราเน้นมันใส่ไปเลยนะครับประมาณนั้นเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะย้ายเลยนะเดี๋ยวย้ายเลยนะครับปึ๊บ เพิ่มตั้ง11นะประมาณนั้นก็คือผมจะได้ ค่าต้าน critical ขึ้นมาแล้วนะครับนี่ไง 90,000 ไม่ใช่ดิก็มัน 9,000 กว่าแล้วนะครับพวก critical โจมตีย้ำลด cooldown แล้วก็ AP หาได้จากจุดไหนบ้างจุดแรกเลยนะครับก็จะเป็นตัวของติดตั้งนะครับ แล้วก็เพิ่มพลัง <laughs> นี่เลยไอ้พวกนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมเนี่ยนะครับตัวของ critical ก็เพิ่มได้นะครับตัวของเนี่ยถ้าก็คือเรากดดูเลยแต่ละอันนะครับว่าอันไหนเนี่ยมันเพิ่มอะไรบ้างเนี่ยก็คือมันเพิ่มจากจุดนี้เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดพวกนี้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ ชุดพวกนี้เนี่ยมันจะเน้นไปทางตัวของพลังป้องกันซะมากกว่านะครับตรงนี้นะส่วนไอ้ที่มันเพิ่มพวกโจมตีย้ำอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะอยู่ ในจุดนี้นะครับเยอะมากเลยทีเดียวนะครับต่อมาก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงใช่ไหมนะครับที่ว่าเพิ่มไอ้4 stack นั้นได้แบบง่ายๆเลยก็คือจะอยู่ในทีมเล็กนะครับนี่เลย นะครับเนี่ยเรามากดดูตรงนี้เลยเนี่ยเราเจอตัวของลด cooldown skill โจมตีย้ำนะครับมาฝั่งนี้ก็จะเป็นมาฝั่งนะครับมันก็จะเป็นตัวของ critical กับ AP นะครับประมาณนั้นแหละส่วนตรงกลางคืออะไรตรงกลางก็จะเป็นพวกพลังป้องกันต่างๆนะครับนี่แหละนะครับว่าถามว่าทำไมมันถึงหาง่ายนะครับมันก็หาง่ายจริงๆนั่นแหละไอ้พวก4 stack ที่ผมยกตัวอย่างมานะครับก็คือระดับ86เนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยเน้นนะครับสักประมาณ20,000 แต่ละอันเนี่ย20,000 ขึ้นไปก็น่าจะโอเคกันแล้วสำหรับคนที่ ไม่มีเวลาฟาร์มอะไรพวกนี้นะครับประมาณ 20,000 ขึ้นไปก็ โอเคแล้วนะครับประมาณนั้นโอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะพอเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้นั่นแหละนะครับคือผมยังไม่บังคับให้เพื่อนๆต้องใส่นู่นใส่นี่นะมันก็ยังเป็นแค่แนวทางนะครับเพื่อนๆลองเอาไปคิดดูนะครับว่า มันมีประโยชน์ไหมนะครับมันควรใส่ไหมอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราแบบเน้นฮิวแรงนะครับก็ให้เราเน้น M นะครับถ้าเกิดเราเน้น skill แรงตีแรงนะครับก็ให้เราเน้นน้ำนะครับประมาณนั้นก็คือมันจะตีแรงขึ้นนะครับแล้วก็ตัวของลด cooldown อ่ะใช่ไหมนะครับประมาณนั้นมันจะทำให้ตัวของรักษาเนี่ยเราแรงขึ้นส่วนโจมตีย้ำมันก็จะทำให้ตัวของการโจมตีธรรมดาของเราแรงขึ้นนะครับประมาณนั้นก็อย่างที่ผมได้อธิบายไปนั่นแหละนะครับว่า มันต้องยังไงอะไรยังไงนะครับประมาณนั้นเนาะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละนะครับก็สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้างั้นก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ